หัวใจ มันไม่ไหวรัก และฉันเลือกจะรักเธอคนเดียวไม่ได้แค่ไม่ได้หวังว่าเธอจะเลี้ยวมองหรือเปล่า ไม่ได้สนใจ หัวใจ มันไม่ไว้ใช้ และฉันเป็นเจ้าของมันคนเดียวอยากให้มันไปกับใครคนไหนก็ไม่เกี่ยวที่ต้องการอย่างเดียวคือรักเธอ แม้ใครต่อใครบอกว่าฉันทำอะไรบ้าบอรอเธอไปก็เสียเวลา ขอพูดอีกทีว่าหัวใจที่มีเลือกเธอคนนี้ตั้งแต่สบตา อาจจะเป็นรักโง่ๆในสายตาเธอก็ตามแต่ฉันแค่ขอ ได้ทำตามหัวใจ เป็นรักโง่ๆงมงายแค่ไหน แต่ฉันไม่เสียดายไม่เสียใจที่ทำอะไรเพื่อเธอ น้ำตา จะรินและไหล เหนื่อยล้ามาแค่ไหนไม่มีทางเปลี่ยนให้ใจที่มันรักที่ยอมเธอทุกอย่างเพราะฉันฟังอย่างเดียวคือหัวใจ แม้ใครต่อใครบอกว่าฉันทำอะไรบ้าบอรอเธอไปก็เสียเวลา ขอพูดอีกทีว่าหัวใจที่มีเลือกเธอคนนี้ตั้งแต่สบตา อาจจะเป็นรักโง่ๆในสายตาเธอก็ตามแต่ฉันแค่ขอ ได้ทำตามหัวใจ เป็นรักโง่ๆงมงายแค่ไหน แต่ฉันไม่เสียดายไม่เสียใจที่ทำอะไรเพื่อเธอ โอ้ แต่ฉันไม่เสียดายไม่เสียใจที่ฉันได้รักเธอ
เอากินไปทั้งเบรกไม่ต้องคุยไม่ต้องอะไรแล้วกินไป
แล้วพอแล้ว
เดี๋ยว สองคนนี้ไม่เท่าไหร่ ตัวนั้น
ตัวนั้นนะคะ เรียกว่าอะไรนะ
ตัวโน้ต
ตัวนู้น
เป็นไรอ่ะ
คุณกี
นะ
ปกติมาช่องเราจะใส่เสื้อสาระแน
โอ้วันนี้ไม่ใส่ใช่ปะพี่เก
วันนี้ไม่ใส่ใช่ป่ะ
เดินเข้ามาไม่ได้ถามเลยแล้วเราก็เดินเข้ามาดีๆอะ
ประหนึ่งเหมือนบ้าน
มาหนึ่งเหมือนบ้านพี่แอนเชิญพี่ๆมานั่งคุยกับเราต่อตรง
เชิญค่ะ
ครับผม
นี้เลยค่ะเดิน
มาจ้าเบรกสุดท้ายเอาไข่หายไปไหนคะคุณ
ค่ะอยู่กับพี่กีค่ะ พี่กีเก็บไปแล้วค่ะ
เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ นั่งก่อนแต่ว่าตอนนี้ขอแอบย้ำหน่อยละกันนะคะเบรกนี้เบรกสุดท้ายแล้วค่ะเมื่อกี้ เป็นซิงเกิลแรก ชื่อเพลงว่า
รักโง่ๆครับ
รักโง่
รักโง่ๆเป็นหนึ่งเพลงเปิดตัวเลยนะ
ใช่ดิฉันเคยฟังบ่อยนะจะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วแล้วก็คนชื่นชอบมากๆเลย
อยู่ ใช่แต่ดิฉันไม่รู้ว่าใครร้องดิฉันวันนี้ที่ฉันรู้แล้วค่ะ
ดีใจมาก
ดีใจดีใจหนูอยากเห็นในตาของพี่ Matoom จังเลยค่ะหนูควรทำยังไงดีคะ
อยากเห็นในตาพี่ Matoom เหรอพี่ว่าหนูลองหลับตาลูกหลับตา
ไม่ใช่
แล้วพิจารณาการลูก
พี่ Matoom บอกเขาแบบใส่แว่นอยู่
อ๋อเหรอ
ต้องทำไงดีคะน้องไม่อยากเห็นในตาค่ะ
เอาคุณใส่แว่นคุณก็ต้องเขาอยากเห็นในตา รู้ละ
เอาไว้เอาไว้ไปดูคอนเสิร์ตดีกว่าครับ
คุณต้องถอดเสื้อ
โอ้โหนี่นางแอปไง
นี่ทะเลาะกับคนข้างบ้านมาครับเมื่อคืน
โดนต่อยตาเขียวอยู่ข้างนึง
โดนต่อย ในตาเป็นเลือดอยู่
อยากเห็นตาไงเพราะว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
ของหัวจี้
น้องก็อยากจะเข้าถึงหัวใจพี่ Matoom นั่นเองนะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ไปดูใน
นั่นน่ะสิ
MV ก็ได้เนาะ
ได้ครับ
เห็นไหมใน MV หรือว่าใส่แว่นอีก
ใช่ไหม
เห็นไหมคะใน MV เห็นนะ
ก็เห็นครับเห็นครับเห็นครับ
เห็นใช่ไหม
ไปดูใน MV พอสไว้แล้วก็ดู
เปิดมาปุ๊บพี่ก็ตาเหล
ใช่ใช่พี่ Matoom เลยไม่ยอมเปิดไงพี่กุ๊ก
โอ้หรือเปล่าหรือเปล่า ซิงเกิลแรกเนี่ยเรียกว่าโด่งดังมากๆแล้วก็มาอยู่ภายใต้สังกัดโมโนมิวสิกด้วย
ใช่ ถูกต้อง
เป็นมายังไงคะถึงได้มาอยู่ที่โมโนมิวสิกแห่งนี้พี่ติ๊กกระกัน
ก็บีชวนมาครับ
พี่
แปลกนะนี่ขนาดหนีมาเป็นพี่ติ๊กละบี
มา บีชวนมา
ยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
พี่บีเล่าหน่อย
มันต้องเริ่มจาก Matoom ครับ
ใช่ครับ
โยนกันไปกันมาไม่ถามละ
ครับ
ไม่เพราะ
อยากรู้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 
เริ่มจากเริ่ม
ฮะอ้าว
อ่ะ
จาก Matoom ไงเริ่มจาก Matoom ไง
พี่ Matoom เล่าหน่อย
ก็เริ่มเมื่อก่อนเนี่ยผมมีโอกาสอยู่กับโมโนมาก่อนแล้วครับตอน
ค่ะ
ครับ
นั้นออกซิงเกิลเดี่ยว
ค่ะ
ครับ
ครับออกมาได้2ซิงเกิล
ครับ
ปึ๊บ
เจ๊งปั๊บ
ชื่อเพลง
แกง นั่นแหละเคลียร์
เฮ้ยลองถามก่อนเผื่อเขารู้จักลอง
อะ
อาจจะรู้จักนะ
ถามดู มีสองเพลง
ชื่อเพลงว่า เริ่มต้นที่ตอนจบ
ครับ
กับพยายามฆ่าครับ
เป็นไงครับ
โอ้โห
ตอนนี้เป็น ตอนนี้เพิ่งคิดขึ้นเป็น New Entry ที่เชียงใหม่ครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นวงแล้วนะครับ
เป็น new entry เป็นศิลปินหน้าใหม่เลยนะจ๊ะ
เขาเปลี่ยนเขาเป็นวงแล้วนะยู
ตอนก็ออกซิงเกิลเดี่ยวมา
ครับใช่ใช่
แล้วคราวนี้หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
แล้วทีนี้เวลาแบบไปโชว์ตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยมันผมจะใช้แบบวิธีเปิด backing track เอา
อืม
ทีนี้มันก็จะขาดในเรื่องของ perform หน้าเวทีแล้วก็
มันเหงาเหงา
ค่ะ
ใช่แล้วก็เหงาด้วยครับ ก็เลยบอกเจ้านายว่าเฮ้ยผมอยากได้ backup
ค่ะ
สักชุดหนึ่ง
อืม
อ๋อ
จะได้ไหมพอได้สมาชิกมาเล่นด้วยกันแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะเห็นภาพที่มันดีขึ้นนะครับผม
ค่ะ มันดูเป็นวง
ใช่มันดูเป็นวงดูเป็น band ขึ้น
อืม
ครับเป็น band ที่ไม่ใช่กินนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะโอ้ยยังย้อนกลับไปอีกนะคะพี่มะตูมนะ
ครับ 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 เขายืนนิ่งกันหมดเลยครับเนี่ย
เขาเรียกว่ามุกอะไรนะ มุกไฟเลี้ยว
เปิดไฟเลี้ยวยังดังกว่าอีก
แถวบ้านผม
แอร์อึ่งเลยนะคะพี่มะตูม
ไปแล้วตัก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 
อ่ะแล้วไงต่อ
ใช่ถึงไหนแล้วนะพี่
ถึงแบรนด์ที่ไม่ใช่เครื่องดื่ม
อ่า
ครับ
เออค่ะค่ะใช่
เป็นวงเป็นวงเป็นวง
ก็ เห็นเหมือนเจ้านายผมเนี่ยเขาเห็นภาพก็
เป็นวง
ค่ะ
เลยแบบว่าถามว่าเฮ้ยซิงเกิลหน้าเนี่ยถ้าเกิดจะเป็นวงเลยอ่ะจะโอเคไหมสำหรับ Matoom ผมบอกว่า
อ่า ค่ะ
โอเคเลยครับตกลงปรงใจเดี๋ยวนั้นเลยใช่
อืม ก็เลยอยู่กับบี
ตอนแรกก็เลยยกหูหาพี่บีคนแรกเลยครับผม
ครับ
ค่ะ
ก็ผมก็เคยทำงานกลางคืนด้วยกันครับก็เล่นดนตรีกลางคืน
โทรชวน ใช่
ทำอะไรกลางคืนด้วยกันคะ
บาร์โฮส
ว่ามาสิ
ไม่ใช่
ทำอะไรกลางคืน
เล่นดนตรี
นี่เดี๋ยวพอตัดไปบีใส่วิกนะ
ครับ
เล่นดนตรีโชว์อยู่
ก็เมื่อก่อนผมเล่นดนตรีกลางคืนกับ Matoom อยู่
ไอวิวสบาย อ๋
อ๋อ
แถวสีลม
อ
เล่นด้วยกันอยู่
ซอย 4ครับ
โอ๊ยตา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 ย
ก็โอเคไม่ค่อยต่างกันไป
ก็ไปเจอพี่กีที่นู่นนะครับ
อ๋อ พี่กีก็เลยตามมาพี่กีอยู่ซอยสองเมานาง
เออ สอง
ซอยสองมา
เออ
อะไรไงต่อเล่นรู้จักกันอยู่แล้ว
เล่นดนตรีด้วยกัน
ก็ตอนแรกเขาก็ดึงมาร่วมงานเป็น backup ก่อนเพราะเขาออกเดี่ยว
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็ชวนพี่ติ๊กมาครับก็ลองฟอร์มทีมมาเล่น
อ่า
backup กันอะไรอย่างนี้แล้วก็
อืม
เหมือนที่เขาว่าครับก็เล่นไปสักพักหนึ่งก็ ลองคุยกับทางบอสดูบอสรู้สึกว่าถ้าออกซิงเกิลหน้าออกเป็น band จะโอเคไหมเขาก็เลยลองมาคุยกับทางพวกผมดูพวกผมก็โอเคครับได้เลย
ค่ะ อ่า
ก็เลย happy เลย
อ่าเดี๋ยวนะเล่าเหมือนที่ Matoom เล่าเมื่อกี้เป๊ะเลยอ่ะ
ใช่
ไปคุยกับบาสเห็นภาพเห็นภาพเป็นวง
บอส happy บอสเห็นเป็นวงเป็น band ก็ happy
แล้วก็คุยกับผม
พูดอีกคนครับ
เราสั่งทำไม
พี่ติ๊กสิ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเพิ่ม detail ให้ Matoom โทรหาผมก่อนแล้ว Matoom บอกว่าเอ้ยบีเนี่ยซิงเกิลหน้าเดี๋ยวจะออกเป็นวงแล้วนะ มีมือกีตาร์มือกลองอะไรไหมลองแนะนำซิผมเคยทำงานกลางคืนกับพี่ติ๊ก
ครับ
แต่ผมเจอพี่ติ๊กแถวอตก
ว้ายพี่ติ๊กไม่ทำอะไรเลย
เออหรือเปล่า
พี่ติ๊กไปเต้นอยู่เอลนิโยอะ
เออ
อ๋อ
รู้จักด้วยไง
ตัวจริงอะ
เฮ้ย
โอ้ย
นี่ไงพี่ Matoom ยังไงเนี่ย
รู้จักอ่ะ
ไม่ตอนที่เล่นกลางคืนจะเล่นหมดครับบาร์พวกนี้
อ๋อ
นางรู้หมด
หรือว่าเล้า
หรือผับ
อืม
นู่น
หรืออะไรก็เล่น
ก็ไปเล่นอะไรแบบนี้
ใช่เล่นหมด
ผมรู้จักพี่ติ๊กจากตอนเล่นกลางคืนอยู่แล้วก็เลย
กาว่า เออ
ค่ะ
ชวนพี่ติ๊กมาครับ
ครับ
แล้วลองผ่านพี่ติ๊กครับมีอะไรต่อ
อืม
ก็
ก็เนี่ยแหละก็เป็นที่มาที่ไปเดี๋ยวก็เล่า
ใช่
ตามนั้นใช่ไหมคะ
วนเหมือนเดิม
ใช่
ตามนั้นนะอ่ะตาม
ใช่
โอ้ตายตายตายเอาว่ายังไงตอนนี้เนี่ยสำหรับ3ซิงเกิลที่ออกมาเนี่ยนะคะ
นั้นตามนั้น
ก็เรียกได้ว่าแฟนๆให้การตอบรับดีมากๆมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆแล้วก็รวมถึงฝากซิงเกิลล่าสุดด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ครับผมก็ ฝากซิงเกิลทั้ง3ซิงเกิลเลยแล้วกันนะครับผมพวกเรามีเพลงแรกก็คือรักโง่ๆนะครับเพลงที่2ก็คือคนคุ้นเคยแล้วก็ซิงเกิลล่าสุดตอนนี้ก็
ครับ
ค่อนข้างที่จะโอเคเพื่อนๆให้การต้อนรับ
กระแสดีเนาะ feedback ดีมาก
ค่อนข้างดีครับผมก็ฝากด้วยนะครับเพลงที่3ของเราชื่อเพลงว่าคนไหนไม่สำคัญครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับรหัสดาวน์โหลดครับ
เอาเลยค่ะ
ดอกจัน3366203ครับมี3เพลงเลยครับผม
นี่
ก็ติดตามการเคลื่อนไหวของ
สามเพลง
Radio Garden ได้เลยตาม
ได้ครับ
Facebook ที่ขึ้นตรงนี้เลยนะจ๊ะ
ยังไงครับบีบี อ่านให้ฟัง
ครับผม
พี่บีอ่านให้ฟังหน่อย
หน่อย
ก็ติดต่อพวกเราได้นะครับอยากเข้ามาพูดคุยเล่นกับพวกเราก็ทางช่องทางเส้นทางช่องทางโซเชียล
Facebook
จ้า
Network พวกเรามี3ช่องทางนะครับก็มี Facebook มี Instagram มี Twitter นะครับที่ Facebook ก็ตามนี้ครับ facebook.com ครับ /radiogardenband นะครับผมหรือว่าทาง Twitter กับ Instagram ก็ search หาคำว่า @radiogardenband กันนะครับ
จะเจอเลย @radiogardenband นะคะ
ใช่แล้วนะคะ
แล้วก็ฝากเว็บไซต์ของ Mono Music ด้วยครับผม
ได้เลย
www.mono-music.com ครับผม
ค่ะ
ก็ติดตามผลงานของหนุ่มๆ Radio Garden ได้นะคะ
ใช่แล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง3หนุ่มนะคะทั้งคุณ Matoom คุณติ๊กและคุณบีจาก Radio Garden ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ อีกหนึ่งศิลปินจากค่ายโมโนมิวสิกนั่นเอง